จากก่อนหน้านี้เอ๊ะ จิรากร สมพิทักษ์นักร้องเสียงเอกลักษณ์ได้ออกมาประกาศว่าตนเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 แม้ว่าตนและครอบครัวจะพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวและก็ระวังเป็นอย่างดีแล้วแต่ก็ยังติดเชื้อจนได้พร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์รายละเอียดเพื่อให้คนที่สัมผัสใกล้ชิดนั้นสังเกตการณ์ล่าสุดทางเพจของวันบันเทิงได้มีการรายงานว่าผลตรวจเชื้อโควิด -19 ของลูกๆทั้ง 3 คนของเอ๊ะ จิรากรได้ออกมาแล้วว่าลูกของเอ๊ะ จิรากร ทั้ง 3 คนนั้นติดเชื้อโควิดด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้ทุกคนนั้นกำลังเข้ารับการรักษาอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วนอกจากนี้ทั้งหมดยังอยู่ในระหว่างการตรวจอื่นๆเพิ่มเติมรวมไปถึงทำการรักษาไปตามอาการซึ่งอาการของเอ๊ะ จิรากรนั้นยังมีอาการไม่มากจมูกยังได้กลิ่นยังไม่มีน้ำมูกมีเพียงก็ไอเล็กน้อยและก็เสียงอู้อี้ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้ออกมาโพสต์ขอโทษโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะพยายามป้องกันและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็ตามที่บ้านของผมนั้นมีทั้งเด็กและก็คนแก่ผมจึงออกไปนอกสถานที่แค่เฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นภรรยาของผมป่วยมาแล้ว3วันวันที่ 28 จึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งทั้งผมและก็ภรรยาไม่มีการพบและสัมผัสกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดแต่อาการของภรรยาผมนั้นเข้าข่ายทางโรงพยาบาลจึงแนะนำให้นัดตรวจโควิด รวมทั้งตัวของผมด้วย แล้วเมื่อช่วงค่ำทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งบอกผลกับผมว่าเป็นบวกทั้งคู่